ใช่นะคะวันนี้
ของฝาก
เอานั่งในฝากมาบอก
มันจะดีก็ฝากมา
อ๋อเนี่ยจะก็อีนิกยุบ
ไหนดูสิ
ไปเบิ่งน้ำก่อนเด้อพี่น้องไปเบิ่งน้ำก่อน
พจกห้าปี
ไปดูน้ำก่อน เอา มีซื้อข่อยบอ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
บ่ดอกให้เขาเจ้ากินซะ ให้เขาเจ้ากินซะถ้าเขาเจ้าบ่เคยกิน
ของใครนี่ของใครนี่
อันนี้ของของแม่ไล
ของเจไรบอก
ติดตั้นหา
ดูสิสวยมาก
ว้าว
เป็นตาไส้ยืดดอกอันเจไรแล้วอันไรได้หลายเนาะ
อืม
มีใบไม้ไหว
กระจึงกันยังกระจึงกันยัง
สวยตัวนี้สวยตัวนี้สวย ตัวกับมือมานานนะสวย
พี่ปอก็อยากได้อยู่นะแต่ว่าไม่มีตังค์สั่ง
เสียบเลยลูกเสียบเลยเรามีผมอยู่ข้างบนอ่ะเสียบเลยเราต้องเสียบก่อน
จะหาตังค์ก่อนนะ
อยากได้เป็นบอ
แต่ของสิริฝากมา
ไม่เซ็ตไม่แพงหรอกเนี่ย
คุณไอต่อถือมาบ้างครับ
หลักพัน
เนี่ยบ่แพง
เอาไปให้เขาอ๋อแถมหอดปลาแดกบองบ่นี่อ๋อโอ้ตุ่มหู ป้าดตุ่มหูมาเวอร์แท้ อันบักใหญ่นะ
ไล่เดียวกันของคอยตัวนี้ นู่นนะไอ้เปา
ตายแล้ว
สวยมากนะครับทุกคนเครื่องเพลง
อ๋อไล่เดียวกันของข่อยเนี่ย
เข็มขัดของไม่ใช่ไรกันเลย
อันนี้ไล่เดียวกัน
น้องมานะอันบอก
จริงเนี่ยอยากได้เข็มขัดแบบนี้แหละ เนี่ยเนี่ยเรากำลังจะสั่งพอดีเลย
อืม
สามพันสามพันสอง นี่คิดตั้งเกรดเอนะไม่เอาของแท้
ถามมาสูตรไทยทุกคนถามไม่เผื่อ
อันนี้ชุดไทยเนี่ยโอ้ยชุดไทย
ชุดอีนิกชุดอีนิกที่สาวหน่อยพี่ละเขาให้เขาซื้อ
สองร้อยมันยังไหวเด้เมื่อกี้นี้
ต้องมาซื้อได้เปล่า
บอ
อีน่าด้าน
มันยังซื้อน้ำเฮาสองร้อยซื้อน้ำขาวนะสองพัน
นี้แหละไปแล้วบ๊ายบายครับคุณผู้ชมครับ
บ๊ายบายครับ
กับเฮาน่ะนะซื้อเอาอยู่สองสามร้อยไปน้ำขาวสองสามพันอะไรเบิร์ด
เออ ยังยังไม่หมด
สุดเอียน
ว่าไว้
เอาเขาก็ได้เอามาแก่
ใส่มาได้ฮะแต่ว่าใส่มาได้ขยายให้ขยับ
เขาขาย
ขยับขยับ ขยับขยับ ขยับออกไม่ได้ขยับเข่า
ทำไมไม่บอกนะถ้ากูจะที่ลิเกเขาขายอยู่ทุละพันสองพันพันเอ็ด มีแต่ชุดสวยๆฉันก็ไม่รู้จะเอฟมาให้ใคร
สีเทางามงาม
เขาเอาไปเบิดแล้ว
น้องมันใส่เมื่อกี้นี่ไหมคอยไปเบิ่งคอยไปเบิ่งเมื่อกี้น้องมันใส่สีเทา
ใคร
ไอ้นั่นแหละที่ว่าที่จะว่า ชุดนี้สวยนะนะสีเทาที่เจ้าเขาไป ของอหย่างวะ มันมีอยู่คนหนึ่งไหมที่คอย เอฟมาแล้วนะ
ถุงเท้าฉันเหลือเยอะอยู่ฉันเลยไม่ใส่
เอาถุงเท้าขาว
แม่ค้าชื่อกิ่งทักไปเลย
ข้าวขาวอัน เออโปเต้สั่งให้ไปเออขาย
น้องมะนาว
ติด
ทักไปหาแม่ค้าชื่อกิ่งเขาส่งราคาหกสิบห้า
ชื่
อเฟซแหมแม่ค้าชื่อกิ่ง แมน ทักไปเลย
เขาไปหมอชิดนั่งจะมาขายประจำกระจายไปหน้ามาขายมืออยู่หมอชิด
สั่งมาโลดนี่นี่นี่เฟซเรา
โอ้ยมันสิได้ลั่นบอกคอนเสิร์ตเพลงกับท่านไหน
โลละหกเอ้ยคู่ละหกสิบห้า
เด้อจ้าเด้อมาแล้วง่ายกันให้ซุ้ม
เก็บไปทางใด
งามมันจะออกดี
สาวน้อยเพชรบ้านแพงมา เอามันเอาโลดอย่าคนละโหลมาเลยมันใส่เปลือง แมน
รบกวนแม่ หยิบแก้วนี่ให้นะจ๊ะโอ้ thank you พี่กุ้งมาวันนี้ไม่ใส่ถังเลย
ใช่ใช่ใช่
การชัยวิไลศิลป์
โอ้วิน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 
นอน
มิ่งมิ่งมิ่งน้องมิ่ง
ไปหาอะไรนะเนี่ยเวทีก่อน
อันนั้นที่พ่อหิวไปพุ่นแล้วมาไอ้ช่างหิวไปบ่บุญแล้วแล้วหิวไปรอบสองพะนะ
อืม
ไปเอาญี่ปุ่นเด้อไปนะ
อยากจะได้กินน้ำเนาะเฮ้ย
ไอ้ช่างนั่นหิวไปแล้วอีพ่อเลยว่าลูกชายเพิ่นหนักหิวบ่ไหวลูกก็เลยหิวซอยลูกไปอีก
โอ้
น้องมานะจะมาดูว่าเสร็จหรือยังนะจะมาดู อะไรยังไปเลย
คือจังมา กัดกัดกัดโดดกดดันนี่ล่ะ
มองยังอะไรยังไปเลย
คือจะมากัดโดนนี่ไหมเอา นี่ล่ะหลังที่เห็นประมาณนี่ล่ะ ถ้าติดกล้องวงจรปิดกับหลังที่จะประมาณนี่ล่ะ
เดี๋ยวรอรถมาก่อนรถไปเอาของ
ไม่ไป
เนี่ย
ขึ้นเวทีไม่ทัน
เอาขึ้นเต้นเหรอ
เอา ฝากด้วยนะคะซอกุ้งและคุณ Official ค่ะ
ไม่รู้
ไปแล้ว
ให้กำลังใจพี่หน่อย
เป็นกำลังใจให้นะครับสู้ๆถ่ายครั้งเดียวคือได้เลย ไปคิดไม่ได้พี่ก็จะซ้อม พี่ก็จะ
ไฟยังขึ้นไฟยังขึ้นไม่เสร็จเลย ไฟยังขึ้นไม่เสร็จเลย งานเพื่อต้องชมก็ต้องอลังการ ไฟยังขึ้นไม่เสร็จเลย รถมาเดี๋ยวไปซื้อ
มันไม่ได้ตีกรอบมันไม่ได้ตีกรอบแสงอันนี้มันไม่ได้เอาแถบเรื่องแสงมาตีกรอบ
มีปิดไฟโคตรสวย
มันเอามาหน่อย
ใส่แถบมา
จอนเป็นปากกามันเป็นปากกา
เดี๋ยวรอดูความพัง
ฮะ
ให้มันมันพังอยู่
หายใจเอง
มันไปทากาว
โอ้โหแล้วจ่ายให้
มันต้องทา
เพื่อนตีราชินีลำเพลิน
มันบ่ทากาว
ต้องทากาว
ทากาว
แล้วก็ติด
ตีหลัดแต่ไม่เอา
ไปแล้วนะมันเอา
สวัสดีค่ะ สอกุ้งลำพูน Official นะคะ
มานั่งเฝ้าช่องนี้จนไฟมา
ฮะ
แบตจนไม่มาถึงช่องนี้แบตจน
ซื้ออะไรแล้วดังสีเสื้อแต่นี่ไม่ใช่ ไม่ต้องไม่ต้องซื้อ
ไม่ได้นะนะ
ไม่ อย่าเฝ้า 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 เออ นี่ บ่ได้ซีดอก แต่ซีซี
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดีเลอร์ประเสริฐศรีนะครับ
ละผมสบายใจละ
โอ้โห เราลงคลิปไปสองคลิปอะ แม่แม่ๆเขารักมานะมากนะ รักมาก ก็คือนอกจากจะบอกว่าเราจะทำคอนเทนต์อะไร เราก็คุยกันก่อนเนาะ
ครับ
คุยกันทุกครั้งว่าเฮ้ยเดี๋ยวพี่จะถ่ายแบบนี้แบบนี้นะ แบบนี้นะแบบนี้นะนะครับ ก็ เขาเรียกว่าอะไรนะมันเป็นคอนเทนต์นะถ้าภาษาภาษาของที่การทำงาน ภาษาการทำงานของพี่ก็คือ อ่ามันมันมันจะ
มาแล้วไหน
อ่าเขาเรียกว่าอะไรวะวางสคริปต์เอาไว้ก่อนว่ารูปแบบการ
ปิ่น ร้านร้านลูกชิ้น
สคริปต์เนี่ยมันจะทำยังไงอะไรยังไงนะครับ เหมือนของหลาย ๆ หลาย ๆยูทูบเบอร์นะครับมันเหมือนมันเหมือนแบบว่าอาจจะจริงจังแต่ไม่ใช่ครับมันคือการแสดงนะครับทุกคนนะครับ เนาะ เงินสามร้อยบาทสรุปยังไง
เอาคืนเร็ว
เออก็เดี๋ยวคืนก็คืนอยู่แล้ว คนอย่างพี่จะเอาเงินมานะเหรอ นะครับทุกคน ทุกคนต้องเข้าใจนะครับ มันเป็นคอนเทนต์สนุกสนุกกันนะครับ แล้วน้องก็คืออะไรนะน้องน้องมานะก็คือถ้าเป็นนักแสดงก็คือเป็นนักนักแสดงตุ๊กตาทองเลย ก็คือแสดงได้สมบทบาทมากเลยในคอนเทนต์แต่ละเรื่องนะครับ
โอเค พี่น้อง คลิปนี้เก็บไว้แค่นี้ก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องสปอนพล Official นะคะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งคอมเมนต์ของท่านเท่ากับข้าวหนึ่งเม็ดของซอกุ้งนะคะ
ไม่มีนะครับ
ช่องนี้เรางดดราม่านะคะ เราด่ามาโยนหมาใส่เลยนะคะ ไม่โกงสวัสดีค่ะ
เรายืมเงินแอบเหรอคือพี่จะโอนเงินเข้า